แม่อ้อมก็ได้ยินเสียงเงียบมาก พี่เมฆพี่หมอกนอนข้างล่างค่ะ แม่ดูสิคะนอนกับพี่เมฆพี่หมอกค่ะ ร้องไม่ค่อยอยากอยู่ข้างในหรอกค่ะอยากอยู่ข้างนอกกับพี่ๆแต่ตัวเองก็ชอบขู่เขา แต่พี่ลุงเนี่ยค่ะชอบตบน้องค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนางนอนอยู่ข้างบนคนเดียวค่ะ เผลอไม่ได้ค่ะตบน้องค่ะ นอนกับพี่เมฆพี่หมอก หัวแทบชนกันอยู่แล้วลูก เฮ้ย เฮ้ยน้องฟ้าอันนั้นมีขู่มีขู่มีขู่ขู่ทำไมอ่ะพี่เขานอนอยู่เนี่ยขู่พี่เขาทำไมอ่ะเออ มีขู่นะอืม แต่เผอิญพี่เมฆพี่หมอกเขาไม่ทำน้องไง นั่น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  ดูดูสิคะดูสิคะดูสิคะ ดูดิพี่เขาหลับอยู่ขู่เขาดูสิคะ ร้ายไหมคะ สาวยุ้งเนี่ยย้ายไหมคะ อือหือ แล้วเมื่อเช้านี้นะคะแม่อ้อมจะบอกให้แม่อ้อมจะนั่งก็นั่งไม่ไหว เอ้ยนั่งก็ได้นั่งหน่อยนึงอะนั่งหน่อยนึงอะ เมื่อเช้า ก็คือ กินอาหารพี่อะไรพี่หมอกมีไหมเออมีแอร์อีก กินอาหารพี่ส่วนพี่ไปกินอาหารน้องพี่หมอกเนี่ยแหละค่ะ อืมไปกินอาหารน้องส่วนน้องไปกินอาหารพี่สลับกัน แล้วพี่เมฆก็นอนด้วยนะคะเนี่ยดูที่เนี่ย พี่หมอกบ่นพี่หมอกบ่น อากาศร้อนมากเลยค่ะ ร้อนจริงๆสงสารลูกเลยอ่ะ อืมไอตัวเย็ก ขู่ขู่พี่ขู่พี่ <laughs> พี่ก็ไม่สนใจ <laughs> เป็นไอ้ลุงไม่ได้ค่ะแต่หมอกกับเมฆเขาไม่สนใจค่ะ <laughs> นี่นางตัวร้ายนี่จริงๆเลย ไอ้ลุงโผล่โผล่มาอีกแล้วไอ้ลุงโผล่มาอีกแล้ว โอ้ยเดี๋ยวนะคะแม่อ้อมลุกก่อนนะคะ <laughs> โอ้ย โอ้ย อะไรล่ะฮะคุณนายยุ้ง ยุ่งยุ่งอะไรกับพี่ยุ่งอะไรกับน้องเขา อือหือ ไม่ต้องยุ่งกับน้องเลย ต้องยุ่งกับน้องเลย แม่อ้อมยังทำพี่ต่ายไม่เสร็จเลย แน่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  ลุง แล้วพอแม่อ้อมย้ายน้องขึ้นไปนะก็ตามกันขึ้นไปเมื่อเช้านี้แม่อ้อมเอากระบะทรายมาใส่ไว้ให้น้อง แล้วกระบะทรายน้องก็นิดเดียวพี่หมอกก็แบบจะลงไปนั่งในกระบะทรายน้องอะคิดดูแล้วกันค่ะ เออ นี่เพิ่งวันที่สี่เองที่แม่อ้อมจับเขามาใส่อยู่ด้วยกันนะคะ มันต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์ละมั้ง เพราะว่าน้องมันไม่ค่อยยอมไง น้องไม่เอาใครเลย ไม่เล่นด้วย อยู่ในบ้านก็ร้องโวยวายค่ะ แต่ถ้าปล่อยออกมาจากกรงก็คือจะไม่โวยวาย จะเล่นจะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือปล่อยออกมาเล่น แต่ว่าถ้า ขังไว้อาจจะร้องโวยวาย ถ้าอยู่กับพี่จะไม่มีร้องค่ะ แค่ขู่ พี่หมอกก็หลับของพี่หมอกไป ดูสิคะ เขานอนกัน นั่นแน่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  ขึ้นข้างบนก็หนีขึ้นไปสิลูก หนีขึ้นไปสิคะ ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม ถ้าแม่เปิดกรงแล้วพี่ตามขึ้นไปอีกค่ะ ขึ้นได้ไหมลูก ขึ้นได้ไหม มอง มอง ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้หนูก็หนีขึ้นไปเลยลูก เออ หนีขึ้นไปลูก จริงๆเขาขึ้นได้นะ ขึ้นได้ไหมคะ ขึ้นได้ก็หนีขึ้นไปค่ะ มองแล้วค่ะ มองหาทางแล้วค่ะ หาทางแล้ว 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 เอายังไงดีนะ เอายังไงดีนะ หาทางแล้ว เอายังไงดีนะ อ่ะอ่ะอ่ะ หาทางแล้ว เอายังไงดีนะ จะขึ้นได้ เดี๋ยวแม่อ้อมเอื้อเขาไอ้เขาค่ะ ไอ้เขา มา ไปข้างล่างข้างบนค่ะ ดูข้างล่างเนี่ย จ้องกันเป็นแถวเลย ย้ายขึ้นไปข้างบน ยังไงล่ะลูก ฮะ ยังไงคะฟ้า มันเป็นยังไงคะ ได้แต่มองมันแหละลูก สองตัวเลย มันมาเดินเยาะเย้ยอยู่ สองตัวเลย อื้อหือ ดูตาพี่หมอกเนี่ย ตาพี่เมฆกับพี่หมอกเนี่ยเพชฌฆาตนะคะ อย่าได้ปล่อยออกมานะคะเนี่ย อ้วนร้อนค่ะ พัดลมจออยู่ นอนในห้องไม่ไหวนี่แม่อ้อมราดน้ำไปแล้วล่ะ อ้วนก็เลยต้องออกมานอนข้างนอก หอบนะเวลาหอบแม่อ้อมจะให้มันนอนข้างนอกไม่เป็นไร แม่ไม่ว่า เพราะมันร้อนเข้าใจ ไม่อยากให้พี่ฝนชักนะลูกนะ เอาพี่ฝนนะ เอาพี่ฝนเนาะ ใช่ไหมครับพี่ฝน กินเก่งอะขี้วันละสองรอบเนี่ย เก็บไปสิแม่เนี่ย อืม